สวัสดีจ้า มื้อนี้เรามาพบเจอกันกับเมนูซุปหน่อไม้จ้า เป็นซุปหน่อไม้แบบว่าปีแรกจ้าของสวนเหมยจ้า หน่อไม้ที่ได้มาแบบใหม่ๆ อ่อนๆ สดๆ เลยจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มากินนำเหมยจ้า แม่อุ๋ยแฟนเพจ กินกับบอลมันกะคักโพด พี่บ่าวย้อ แม่หญิงไทยบ้าน แล้วก็ข้าวแลงมื้อนี้จ้ะ มากินนำเหมยจ้า มาค่ะ แล้วนี่นะคะก็มีสะตอค่ะ สะตอจากช่องกินแซ่บแบบนัวๆ จ้ะ แซ่บจ้ะ ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวจะได้สั่งอีกจ้ะ อร่อย เดี๋ยวรอบหน้าจะได้สั่งแจ่วบองโบราณของครูจุ๋ยมากินพร้อม มาค่ะ มาค่ะ มื้อนี้หิวข้าวแฮงอีกแล้วจ้ะ ซุปหน่อไม้ที่แบบว่าของโปรดเลยจ้ะ ของแซ่บอีสานบ้านเฮากะกินแบบนี้แหละจ้ะ ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ กินป่นกินหยังไปเนาะจ้ะ มาค่ะ คำแรกแหกหมานจ้ะ อร่อย นี่ ถ้าหน้าฝน ฝนตกใหม่ๆ ได้กินโลดจ้ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ หมกหน่อไม้แซ่บๆ แกงหน่อไม้แซ่บๆ ของกินตามธรรมชาติหาได้อยู่ในสวนเฮา อ่ะ เทหมดโลด บ่มีถั่วดินจ้ะ ก็เลยกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์แทน อร่อย ข้าวฮ้อนๆ ใบชะพลู แซ่บ เมนูข้าวหมดติ๊บจ้ะ หมดข้าวหลายปั้นแล้ว แซ่บ บ่รู้จะสรรหาคำไหนมาเว้าจ้ะ นอกจากคำว่าแซ่บ แซ่บอีหลี ผักอันนี้ วอเตอร์เครสบ่เขาเอิ้น ผักจากสวนเรา มีหมดซุอย่างแม่ปลูกไว้ เจริญอาหารขนาด มักกินเนาะ กินแต่น้อยๆ เท่าใหญ่ ไปอยู่ทางไกลก็คึดฮอดแต่ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ฝีมือแม่ แซ่บ ไปกินอยู่ใดก็บ่แซ่บคือกินอยู่บ้าน อร่อย อร่อย แซ่บ เอาละจ้าพี่น้องจ้า ถึงมากินซั่วหรือว่ากินมูมามในคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่เด้อจ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า